หน่วยตรวจสมรรถภาพระบบหัวใจและหลอดเลือดเขามีตรวจอะไรบ้าง ไปดูกัน
การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เป็นการตรวจคัดกรองเพื่อหาความผิดปกติของหัวใจเบื้องต้น และตรวจดูจังหวะการเต้นของหัวใจค่ะ
เครื่องบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบพกพา เพื่อหาสาเหตุของอาการใจสั่น เครื่องเล็ก กระทัดรัด อาบน้ำได้
การตรวจสมรรถภาพหัวใจด้วยการออกกำลังกายนะคะ เป็นการตรวจเพื่อประเมินความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ โดยจะมีทั้งการเดินสายพานหรือจะเป็นการปั่นจักรยานค่ะ
นี่คือเครื่อง CPET ย่อมาจาก Cardiopulmonary Exercise Testing เครื่องนี้เป็นการทดสอบสมรรถภาพของหัวใจและปอดในขณะออกกำลังกาย โดยผู้ทดสอบจะปั่นจักรยานหรือว่าเดินเทรดมิลแล้วก็ใส่หน้ากากพร้อมวัดการหายใจ รวมไปถึงติดตั้งอุปกรณ์วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
Echocardiography เป็นการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง ดูฟังก์ชันและการทำงานของหัวใจ ความผิดปกติของหัวใจและลิ้นหัวใจค่ะ
การตรวจเหล่านี้ช่วยให้แพทย์ค้นหาความผิดปกติของโรคหัวใจได้ตั้งแต่ต้นก่อนเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงค่ะ เป็นการตรวจที่ง่ายและไม่เจ็บตัวค่ะ